Alright, alright, alright. Okay, okay.
ป๊าดพี่น้องขาวันนี้ นี่ค่ะเพื่อนบ้านเขาปลามาให้นะคะ คือเขาไปตกปลามาค่ะพี่น้อง บุญวาสนาจริงๆ นี่ตัวเบิ่มเบิ่มเลย แซลมอนหลายจุดนะคะ นี่ค่ะบุญวาสนานะ มีคนเอามาให้กินนะจ๊ะ ขอบคุณพระเจ้า ขอบคุณสวรรค์ ขอบคุณเทวดาประจำตน ที่ให้มีคนรักคนเมตตานะจ๊ะ อยู่ไกลบ้านต่างแดนก็ ไม่หัวเดียวกระเทียมลีบสักเท่าไหร่เนาะ มาอยู่นี่ก็มีคนเมตตานะคะ เดี๋ยวมาดูกันว่าเราจะทำเมนูอะไรนะคะ พี่น้องขานี่สามตัวเนี่ย ตัวหนึ่งก็ สองกิโลกว่าได้มั้ง ดูสิคะฝ่ามือ เนี่ย วัดเอาอย่างนี้แล้วกันนะ แล้วก็เป็นคืบคืบนี่หนึ่งคืบ สองคืบ สองคืบครึ่งนะคะ นี่ค่ะ สองคืบครึ่งตัวใหญ่ใหญ่ นี่ ตอนแรกเพื่อนบ้านเขาทำมาให้เรียบร้อยค่ะ ตัดหัวทิ้งทำไส้เรียบร้อยนะคะ ก็บอกว่าเธอหัวทิ้งเหรอ คือแบบ หัวมันน่าทำต้มยำอร่อยแซ่บมากนะคะ เลิศมากเลยเมนูอาหารไทยอ่ะ เขาก็เลยถามว่าเธออยากได้ใช่ไหม ถ้าอยากได้ไปเลยไปกับฉันค่ะ เขาก็เลยเอาตัวใหญ่ๆให้ทั้งหมดเลยนะคะ สามตัวเนี่ยใบเอกเนี่ยค่ะ เขาทำมาได้หกตัวนะคะ ค่ะ แต่เราก็เนี่ยค่ะแผ่เมตตาให้เนาะ กินเขาเป็นอาหารนะคะ กินเพื่ออยู่เนาะ ไม่ใช่อยู่เพื่อกิน ค่ะ ขอบคุณนะคะ พี่ๆน้องๆที่ติดตามรับชมค่ะ เป็นกำลังใจเพื่อนใหม่ทักทายไว้ใต้คลิปนะคะ ไปเยี่ยมช้าตอบคอมเมนต์ช้าอะไรอย่างนี้ ขออย่าได้งอนอย่าได้โกรธได้เคืองเลยเด้อค่ะ ไปจ้าไป ไปเยี่ยมจ้า ค่อยๆไปนะคะ ก็เก็บทุกเม็ดนะคะ ทุกคลิปของพี่ๆน้องๆนะคะ ทุกนาที ดูให้ครบหมดเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นขายาไม่ขายาค่ะ ก็การทำงานของเสน่ห์ไทยเดนมาร์กเป็นอย่างนี้นะคะ ใครมีไลฟ์สดก็ไปย้อนหลังให้ค่ะ ชั่วโมงหนึ่งหรือจบคลิปหรือว่าอะไรงี้ก็แล้วแต่โอกาสค่ะ ไปย้อนหลังให้แน่นอนนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ